โอเคครับผมปลาปลาปลา ครับเด้อ อ่ะ โอ้ลมก็แห้งขนาดนี้ครับผม ลม เบิ่งครับผมลมแห้งอีหลีบุดะบุดะ ต้นไม้ปลิวเบิ่ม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 เลยครับ บุดะบุดะบุดะ ลมแห้งครับครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมวานแหกันนะครับสักครู่ ครับปลา ปลาเด้อปลาปลาปลา นะครับ เลี้ยวคาบแล้วครับมือนี้ เอา อยู่ปองได้ หาว่าพ่ออยู่ปองใด นี่บ่โอ้ย ฮะ ครับผมใส่ถุงไปนะครับเด้อ เลี้ยวข้าวแล้วครับมือนี้ เบิ่งนะครับเด้อ สิได้บ่ ครับเด้อ มีปลาครับมีปลามีปลา เย็นครับเย็นเย็น เย็นจ่อยๆเลย โอ้โห เอาละครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับผม พอได้ปิ้งเก่าละ หานะครับเด้อ แล้วปลา น้อยๆขอรอแคเลเอาเบิดครับ พอได้ไปปิ้งครับผม ลงไอ้นั่นบ่ไหวครับน้ำลมมันแห้งครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ครับผม บาทละสามบาทสี่ก็เอาแล้วครับ อันนี้มันน้อยโพดครับผมปล่อยมันครับ มันน้อยเกินไป บาทที่ได้ครับผม ฮะมึงเด้อ นี่ครับผม ครับติดขึ้นมาตะหอดพี่แล้วครับพี่ นี่ครับพี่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  ครับ เดี๋ยวนะผมจะเอาถุงมาเด้อ อ่าครับ เนี่ยหนึ่งตัวแล้วครับผมหนึ่งตัว อ่า สองตัวครับผมสองตัว ว้าย ยากแท้ตัวเดียวหนึ่ง เอาตัวที่สองครับผมเก็บ ตัวที่สามครับผม ปลาซิวอ้าวครับปลาซิวอ้าวปลาซิวอ้าวด้วยนี่ นี่ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่หาเป็นปลาเน้นครับผม ปลาเน้นครับ ซ้ำฝ่ามือนี่แหละ ผม อ่า โอ้ ว่าเป็นสิบเลี้ยวข้ามย้อนครับมามาครับผมได้แล้วมาที่นี่ เลี้ยวข้ามด้วยครับ อยู่ข้างบนครับพี่ ครับปลา ปลาซิวอ้าวครับผม ปลาซิวอ้าวครับ กันครับผม นี่ครับมีแต่แนวแสบๆ เดี๋ยว ไปหาปิ้งปลากินครับผม ปิ้งปลากินแล้วผมก็น่าจะ กลับหัวแล้วครับ ลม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  ต้นไม้ไหววูวูอยู่ครับผมลมแห้งหลาย นะ ดังไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ นั่นนะครับเด้อแดด เดี๋ยวผมจะปิ้งปลา กินเที่ยงครับมื้อนี้ ปิ้งปลากินเที่ยงแล้วก็น่าจะเมื่อแล้วครับ เพราะสภาพร่างกายบ่พร้อมเหลือเกิน เจ็บขาครับ ย่างไม้ขาแพงครับ ขาพลิกขาแพง ปิ้งปลากินผมน่าจะกลับแล้วครับ บ่ได้ปลากับบ่มีหยังแล้วครับได้น้อยเดียว แต่บ่หลาย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเด้อเดี๋ยวผมคั่วปลาก่อน ปลาซิวอ้าวครับผมปิ้งปลาซิวอ้าว ลมแห้งแน่นะครับเด้อ ครับผม ผมปิ้ง กินผู้เดียวครับผม บ่หลายโตดอก นะครับเด้อ นี่ครับ ทำนี่ก็อิ่มแล้วครับผมนี่ เนี่ย แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ น้องเขาผมมากินน้ำครับคนนี้ผมมาผู้เดียวพร้อมน้องเขาไอ้ น้องเขาไอ้ตก ตกไอ้เบ็ดตกปลาอยู่ข้างล่างครับ เอาละครับเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมจะเอียบเกลือ นะรอแป๊บนึง นี่ครับ ปิ้งปลา โอ้ น่าจะเห็นอยู่นะครับนะผม หมดนะครับนะ อุ้ย ห่อนครับผมห่อนห่อน ทั้งห่อนแดดทั้งห่อนไฟครับ อ่ะ นี่ครับผมแรงงานไทยครับ ในไต้หวัน มาเฮ็ดงานเออ อยู่ในไต้หวันนะครับเด้อ มาหาอยู่หากินแบบนี้ก็ ซอยประหยัดซอยลด รายจ่ายของเราได้ครับผม ว่าแห่งคนบ่มีโอนี่ครับ ถ้าเกิดบ่หากินหรือ มันก็ นั่นบ่ได้ครับมีแต่ซื้อกินซื้อกินมันก็บ่ไหวนะครับเด้อ หอมครับหอมหอมปิ้งปลา อืม นี่ยังก็ภาษาไทยเคยไหมว่าน้ำตก น้ำตกชาชาแล้วนะ บ้านเฮาก็ว่าอุ้ยน้ำย่อยแล้วครับ น้ำย่อยเนี่ยคือ เดือดแล้วครับผม เอาเบิ้งเบิ้งปิ้งปลาถ่าเลยครับเด้อ เห็นบ่นอ โอ้ยนะครับเด้อ เบิ้งปิ้งปลา บ่ปิ้งหลายหรอกครับปิ้งน้อยเดียวพอกินก็พอแล้ว ครับผม ปลาครับ กลับแล้วเรียบร้อยอุ้ยมัน มันดีกันนะครับปลาปุ่นนะ นะครับเด้อ นะครับมัน มันเหยียบเหยียบเลยครับปุ่นนะปุ่นนะ ยิงแล้วครับผมกลับรอบหนึ่งเดี๋ยวรอรอบหนึ่งครับผม รอสักครู่ครับ แป๊บหนึ่งโอ้ย เราเห็นบ่เนาะ แดดนะครับเด้อแดด เอา ทิ้งแล้ว ปลาก็ได้ เอา สุกแล้วครับผม ปลา สุกแล้วครับ สุกแล้วสุกแล้ว งั้นปลานี่ปลาสุกก็ขึ้น ที่กินแต่ปลาใหม่เลยนะครับเด้อ ครับผมสุกแล้วครับผม <laughs> ซิมกับซิมซิมหัวปลา แดดฮ้อน ได้นะครับเด้อ เบิดสมองแซ่บครับผม อร่อยมาก หัวปลา ต้องสีเลยครับ เดี๋ยวมากินข้าวเข้าไปด้วย กินข้าวกินข้าว อ่ะ มาเลยครับเด้อ กินข้าวเข้าไปที่นี่กินข้าวกินข้าว กินข้าว กิน ข้าวเห็บนี่แหละครับ อันนี้น้ำพริก ที่ค้นมาจากไอ้หอพักนะครับเด้อน้ำพริกน้ำพริก อยู่ในจังน้อยครับผม นะ เปิดออก อันนี้เป็น ผักซีครับ บ้านเฮาเอิ้นผักซี ผักซีป้อมเนาะครับเนาะ ผักซีป้อมเขตบ้านผมเด้อ อันนี้เป็น เออขอเขาเจ้ามาครับผมแปลงผักของเกียกครับ ขอเขาเจ้ามามาใส่แจ่ว ก็บ่ได้ถอนมาเบิดเงาเบิดห้าหรอกครับ เอามาแค่ใบมัน ครับผม ผสมกับน้ำพริก ผสมกับแจ่ว ขยำขยำนิดหน่อย มา